ตอนนี้นะคะเรากำลังมาที่บ้านพี่พรนะคะ เพื่อมาติดตั้งมัลติไอออนไนเซอร์นะคะ เข้าในตัวบ้านนะคะ ก็นี่นะคะตัวนี้นะคะเข้ามาใน main ก่อนเลยนะคะ และในบ้านอีก 3 ตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่พรเออยังไม่เรียบร้อย <laughs> คือสภาพนะคะวันนี้เรามีซุปตาร์มาทำให้นะคะ นี่นะซุปตาร์มาทำให้เรานะคะ ซุปตาร์มาทำให้เราวันนี้นี่ซุปตาแปลงร่างมาเป็นช่างประปา เดี๋ยวค่อยเฉลยว่าซุปตามาเป็นใครนะคะ นี่นะคะ ติดตั้งตัวมัลติไอออนไนเซอร์นะคะ เพื่อปรับสภาพน้ำเนาะให้น้ำมีพลังงานให้น้ำเป็นน้ำโมเลกุลเล็กค่ะ แล้วก็เป็นน้ำมีชีวิตนะคะ ซึ่ง คนที่จะทำให้เรานะคะอยู่นี่ ซุปตาร์วันนี้เราเอาซุปตาร์มา เดี๋ยวเราจะ นอกจากตรงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มีตรงเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ ตอนนี้ ซุปตาดูทิศทางนะคะ ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ <laughs> เป็นหลายอย่างเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ